เจตไปที่สุโขทัยหน่อยบ้านคุณ
ครับผมก็พาคุณผู้ชมไปดูกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเขาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้านะครับแล้วก็อบรมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ OTOP ผ้าไทยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกิจกรรมจัดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ นายสมคิดจันทมลึกนะครับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนครับเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าและอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP ผ้าไทยกลุ่มภาคเหนือตอนล่างนะครับซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นที่โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดสุโขทัยตามโครงการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ OTOP ผ้าไทยหรือว่า Coaching เนี่ยนะฮะผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกประจำปี 2565 ที่จะร่วมสืบสานพระราชปณิธานพร้อมส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพิ่มมูลค่าผ้าไทยและสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นสร้างความมั่นคงในเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนโดยมีทางด้านของนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับพร้อมด้วยนายวิทูลนวลนุกูลรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีครับ
ในงานครับก็มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ประเภทผ้าช่างทอผ้าจำนวน 60 กลุ่มด้วยกันในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง 8 จังหวัดด้วยกันครับอย่างเช่นอุตรดิตถ์นครสวรรค์พิษณุโลกพิจิตรตากกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และจังหวัดสุโขทัยนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สวยสดงดงามมานำเสนอทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมีการอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผ้าลายขิด พระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ผ้าไทยและช่างทอผ้าให้สามารถนำลายผ้าพระราชทานนี้เนี่ยไปเป็นต้นแบบสร้างมูลค่าในชุมชนตนเองต่อไปแหละครับ